ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอาย ใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อน้องแล้วว่ามันเชยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ตีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป้าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยเฝ้าไปป้าเมียมา พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี พี่จ๋าอย่าหาทำจังสีฮักอีหลีบ่มีคนเว้าว่าแค่ป่าเมียมาก็ยินดีคบอาย ใจแท้แม่นบ่น้องสิกล้าเฮ็ดบ่ละคำขอเอาไว้ ถ้าอายมีใจให้ทำตามที่เอ่ยป้าเมียมาเลยอย่ารอสาเฝ้าป้าเมียมาโลดเด้อ อายเออ
เช้าวันทำงานวันสุดท้ายของเดือนนะคะของปีด้วยค่ะวันนี้สุภาวดีคำพิรานนท์ยังคงจัดรายการนะคะสดเหมือนเดิมนะคะที่นี่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะคะสถานีวิทยุกองทัพภาคที่สี่ค่ายเสนานรงค์หาดใหญ่คนที่อยู่ต่างจังหวัดฟังออนไลน์คลิก indy dot on air dot one ได้เลยนะคะตอนนี้ได้เวลานำคนฟังของเราเข้าสู่ช่วงพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันพฤหัสบดี ยี่สิบแปด ธันวาคมค่ะ
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุภวดีค่ะ
ค่ะคุณนราวันนี้เก้าโมงเศษๆมาดูทันนะคะ <laughs> เมื่อวานเห็นเล่าให้ดิฉันฟังหลังไมค์ว่าลืมดูเวลาไปนะคะก็เลยพลาดไม่ได้ชมไลฟ์สดนะคะอ่ะอ่ะเขาเรียกว่าให้อภัยคุณนรานะคะวันนี้คุณนรามาแล้วสวัสดีคุณธนงศักดิ์ Morning เช้าวันทำงานค่ะแล้วก็คนที่ชมอยู่ที่พื้นที่ไหนอย่างไรเข้ามาเจอกันมาจอยมาพูดคุยมาสอบถามคุณพัชรีได้ใช่ไหมคะคุณพัชรี
ใช่แล้วค่ะก็มาดูลักษณะอากาศกันว่า
ค่ะ วันนี้
ในช่วงจะปีใหม่นี้เป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะเอาเป็นว่าเราเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะแผนที่อากาศผิวพื้นวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นวันนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าตัวมวลอากาศเย็นนะคะ ก็ยังปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทยอยู่นะคะ ก็ทางเหนือทางอีสานก็ยังมีอากาศเย็นอยู่นะคะ ในส่วนของภาคใต้เรานะคะ จะเห็นว่าตัวใกล้ๆนะคะ ที่เด่นๆตอนนี้ก็คือยังไม่มีอะไรนอกเหนือจากนะคะ มรสุมนะคะ ตอนนี้ที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้นะคะ แล้วก็ทะเลอันดามันเราที่ยังมีกำลังค่อนข้างแรงอยู่นะคะ ก็อันนี้ก็จะทำให้มีฝนได้บ้างนะคะ เข้ามาเป็นระยะระยะอยู่นะคะ ช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ ท่านรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา ท่านรองพเยาเข้ามาส่งกำลังใจให้คุณพัชรีด้วยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะท่านรองนะคะ สบายดี เห็นแวบๆแอบไปเที่ยวที่ไหนมานะคะ โอ้โห อิจ อิจฉาจุงใช่ไหม เดี๋ยวเราไปบ้างดีกว่าใช่ไหมคะคุณพัชรี
นี้
<laughs>
เข้าเวรก่อน
อ๋อเข้าไปเหรอ
<laughs> ฝากเที่ยวกัน ฝากเที่ยวเผื่อกัน
ฝากเที่ยวเผื่อ โอเค ต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ค่ะ พอมาดูภาพถ่ายดาวเทียมวันนี้จะเห็นว่าทางด้านภาคใต้ตอนบนลงมาจนถึงจังหวัดนครเนี่ยค่อนข้างโล่งนะคะ แล้วก็ทางจังหวัดพัทลุงนะคะ สงขลาปัตตานียะลา แล้วก็นราธิวาสนะคะ ก็เริ่มมีลักษณะของเมฆนะคะ เข้ามานะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าเริ่มมีกลุ่มฝนทางด้านประเทศมาเลเซีย แล้วก็มีการเคลื่อนตัวของกลุ่มเมฆที่หนาแน่นขึ้นนะคะ จากอ่าวไทยนะคะ
ค่ะ
เข้ามาเติมทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะคะ วันนี้ค่อนข้างเช้าๆได้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ค่ะ
ที่เติมนี่คือน้องฝนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าดูจากดาวเทียมก็จะเห็นเป็นลักษณะของเมฆ
ค่ะ
เมฆหนาๆนะคะ หรือว่าเป็นเมฆฝนนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ ต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
ค่ะ พอมาดูชุมพรนะคะ ภาคใต้ตอนบนเนี่ยก็จะเห็นว่า
โล
โล่งเลย่
ง
นะ ใช่ แถมยังน่าอิจฉาตรงที่มีอากาศเย็นในตอนเช้าด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะ ภา อ่า ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระแตกต่างจาก อ่า ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ชุมพรไหมคะ มีแตกต่างเลยใช่ไหมคะ เห็นได้ชัด
ใช่ค่ะ พอ พอลงมาดูในเรื่องของเรดาร์ อ่า ในเรื่องของฝนทางนั้นภาคใต้ตอนล่างนะคะ เราก็จะเห็นว่าตั้งแต่เช้าเลยเริ่มมีลักษณะของกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะคะ เข้ามาตกตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ พัทลุงสงขลาปัตตานียะลา แล้วก็นราธิวาสนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นระยะระยะนะคะ จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยเป็นลักษณะของกลุ่มก้อน อ่า ฝนฟ้าคะนองนะคะ แล้วก็กระจายกระจายเป็นกลุ่มๆไปนะคะ แล้วก็ที่บอกว่าเมื่อกี้เมฆเริ่มหนาแน่นนะคะ แม่เริ่มมีเมฆหนาๆเข้ามาปกคลุมทางนั้นภาคใต้ ดังนั้นวันนี้โอกาสที่จะมีฝนนะคะ ได้เรื่อยๆทั้งวันในส่วนของภาคใต้ตอนล่าง ตอนล่างตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมาจนถึงนราธิวาสจะค่อนข้างเยอะขึ้นนะคะ
ค่ะ ไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
อ่า พอมาดูภาคใต้ฝั่งออกวันนี้ของเรานะคะ โซนภาคใต้ตอนล่างเนี่ยจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ ก็อย่างที่เราเห็นสอดคล้องกับเรดาร์แล้วก็ดาวเทียมนะคะ ที่ดาวเทียมมีเมฆมากขึ้น เรดาร์มีฝนมากขึ้นนะคะ ซึ่ง ทางด้านเพชรบุรีจนถึงชุมพรนะคะฝนยังน้อยอยู่แทบจะไม่มีฝนแล้วก็มีอากาศเย็นในตอนเช้าด้วยนะคะส่วนสุราษฎร์กับนครเนี่ยจะมีฝนประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะคะก็ยังไม่ได้เยอะมากนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ดิฉันสดใสเหรอคะคุณพัชรี <laughs> ไม่นะ ไม่นะ <laughs> กำลังอยากจะแบบไปสดใสไปหลั่นล้าไปแบบไปดูดอกไม้บาน ไปดูหิมะอะไรอย่างเงี้ยคุณพัชรีเนอะอย่างนั้นไหมคะ อยากไปเนอะ
อยากไป
เขาไปที่อยากไปมีแต่คนเขา plan ไปเที่ยวดิฉันนะคะ ในหัวไม่มีเรื่องเที่ยวเลยค่ะในช่วงนี้นะคะ ไว้มีโอกาสนะคะ คุณดิฟซี สวัสดีค่ะ คุณดิฟซีมี plan ไปเที่ยวไหนไหมคะ เล่าให้ดิฉันฟังหน่อย ดิฉันจะได้ขออิจฉาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ คุณชาร์ปสวัสดีค่ะ อยู่ที่พื้นที่ไหนแต่ละคนที่ชมไลฟ์อยู่นะคะ เข้ามาติดตามกันเยอะๆเลย เพราะว่าวันนี้คุณพัชรีนะคะ ว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศ นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดให้คุณเห็นหน้าจนถึงแค่สิ้นปีนี้ พอปีหน้าคุณพัชรีจะหายไปสามเดือนเลยใช่ไหมคะคุณพัชรี <laughs> นะคะ
ใช่แล้วค่ะก็เดี๋ยวเข้าปีหน้าก็จะเจอกันอีกทีประมาณเมษานะคะ
เมษาเลยร้อนเลยสงกรานต์เลยนะคะ คุณพัชรีมีภารกิจนะคะ ไปเก็บตัวค่ะนะคะ คุณดิฟซีบอกสิงหนครฝนตกไปปลอยหลักคะดีจังอะไปต่อกันเลยค่ะ คุณพัชรีคะที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาเราวันนี้ค่ะ
ค่ะในส่วนของสงขลาเราวันนี้จะเห็นว่ามีฝนนะคะที่เพิ่มขึ้นก็คือเป็นร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วก็อาจจะมีฝนหนักได้บางแห่งอย่างเช่นทางด้านสิงหนครนะคะหรือว่าคาบสมุทรสทิงพระก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่มีโอกาสมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็อาจจะมีฝนหนักได้บางแห่งได้ด้วยนะคะส่วนอำเภออื่นๆอย่างเช่นทางด้านอำเภอเมืองจะนะเทพาก็เป็นอำเภอแรกๆที่ฝนเข้ามาจากทะเลแล้วก็จะเข้ามาถึงก่อนนะคะส่วนอำเภอสะเดานาทวีสะบ้าย้อยนะคะก็
ค่ะ
สายๆสักนิดหนึ่งอาจจะมีลักษณะฝนเพิ่มขึ้นจากช่วงตอนเช้าซึ่งตอนเช้าก็มีฝนแล้วเหมือนกันนะคะแต่ก็เดี๋ยวก็จะมีเพิ่มขึ้นอีกนะคะเล็กน้อยนะคะค่ะ
อือฮึ ตอนนี้สิงหนครฝนตกปรอยๆใช่ไหมคะ จะตกไปทั้งวันหรือเปล่าคะคุณพัชรี
โอกาสนะคะที่ฝนจะเข้าเรื่อยๆได้ทั้งวันได้มีอยู่ยังมีอยู่นะคะทางด้านพระสมุทรสถิงพระนะคะรวมถึงสิงหนครแล้วก็พื้นที่อื่นๆในจังหวัดสงขลาด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต่อกันที่นะคะปริมาณฝนของอำเภอทั้ง สิบหก อำเภอในจังหวัดสงขลาค่ะ
ในส่วนของฝนอำเภอนะคะเราจะเห็นว่าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้มีฝนนะคะแค่เล็กน้อยนะคะโดยที่วัดฝนนะคะใหญ่ได้สองที่ก็คือทางด้านจะนะกับเทพานะคะเป็นฝนเล็กน้อยแค่ สามจุดแปด กับ แปดจุดห้า เท่านั้นนะคะแต่วันนี้นะคะก็จะอย่างที่บอกก็คือฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นดังนั้นหลายๆอำเภอก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะค่ะ
ค่ะ รวมถึงวันนี้ฝนก็เพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ไปต่อกันที่ปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้ค่ะ
จากฝนสถานีนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ จาก เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานค่ะ จนถึงเมื่อเมื่อเช้านี้จะเห็นว่ามีฝนเล็กน้อยเท่านั้น โดยวัดฝนมากสุดค่ะ ได้ ห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเราไม่ใกล้ไม่ไกลเลยนะคะ อยู่ใกล้ใกล้เรานี่เองนะคะค่ะ
ค่ะ เราจะ อ่า ประกาศเตือนไม่มีแล้วใช่ไหมคะ ปริมาณฝนวันนี้พรุ่งนี้ในภาคใต้ฝั่งตะวันออกโดยเฉพาะ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้พี่น้องยะลาเราปริมาณฝนลดลงไหมคะ เพราะว่าเห็นคุณดิฟซีบอกว่าช่วงปีใหม่จะกลับบ้านไปเยี่ยมที่บ้าน น้ำปริมาณน้ำจะลดลงหรือยังและจะไป อ่า เขาเรียกไปเพิ่มเติมหรือเปล่าคะคุณพัชรี
ค่ะ ถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้สำหรับน้ำที่ขังอยู่ตอนนี้ของแต่ละจังหวัดในโซนสามจังหวัดนะคะ ก็เริ่ม
ค่ะ
ลดลงนะคะ จากที่สอบถามกันมานะคะ ส่วนปริมาณฝนในช่วงหยุดยาวนี้จะมีเติมเข้าไปไหม ยังตอบได้ว่ายังมีโอกาสมีอยู่ แต่หนักขนาดที่เท่าที่ผ่านมาไหม
อืม
ถือว่าไม่หนักถึงขนาดนั้น จะเป็นลักษณะของฝน
อืม
ตามฤดูกาลหรือว่าฝนจากมรสุมหรือแนวลมสอบที่จะมีฝน ฟ้าคะนองเข้ามาได้ทำให้มีฝนหนักได้บางแห่งนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
พื้นที่ในการตกนะคะ ไม่ได้ครอบคลุม ติดต่อเนื่อง ไม่ได้ครอบคลุมแล้วก็ต่อเนื่องอย่างที่ผ่านมา ดังนั้นโอกาสที่จะเติมน้ำลงในแต่ละพื้นที่หรือเฉพาะพื้นที่มี แต่ไม่ได้ครอบคลุมทั้งจังหวัดโอกาสที่จะทำให้
อือฮึ
ท่วมซ้ำนะคะ ก็ค่อนข้างยังน้อยอยู่ คือสรุปง่ายว่าเป็นยังมีฝน แต่เจอลักษณะฝนก็คือเป็นฝนในช่วงมรสุมนั่นเองนะคะ ไม่ได้ฝนตกแช่หรือตกนานหรือตกต่อเนื่อง
ค่ะ
แล้วก็ตกหลายๆพื้นที่อย่างที่ผ่านมานะคะ แล้วก็สำหรับ
ค่ะ
ช่วงเสาร์อาทิตย์ เอ้ยไม่ใช่ช่วงปีใหม่นะคะ อย่างเช่น
ค่ะ
วันหยุดตั้งแต่พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ก็ ช่วงของจังหวัดสงขลาเราด้วยนะ สงขลานราธิวาสนะคะ ปัตตานี แล้วก็รวมทั้งยะลาเนี่ย จะมีลักษณะของฝนที่เพิ่มขึ้นนะคะ วันนี้กับพรุ่งนี้สองวันนะคะ ที่ชัดเจนอยู่ตอนนี้ นอกนั้นก็ถือว่าเป็นลักษณะของฝนธรรมดาซะส่วนใหญ่นะคะค่ะ
ค่ะ ขอให้เดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ปลอดภัยกันทุกคน แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้อง สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา โดยเฉพาะพื้นที่หลาย ๆ พื้นที่ที่นราธิวาส ปัตตานี แล้วก็ยะลาบางส่วน เมื่อเช้าดูข่าวเห็นปริมาณน้ำในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาเนี่ยเริ่มจะลดลงแล้วนะคะ ยังไงส่งกำลังใจให้ขอให้ปีใหม่ทุกคนได้มีโอกาสมาสังสรรค์ แล้วก็มีความสุขกันกับคนในครอบครัวนะคะ คุณ ประกาศหรือเปล่าคะ ถ้าเกิดอ่านผิดขออภัยด้วยที่เพิ่งเข้ามาชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้นะคะ นี่เป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะประจำวัน ซึ่งวันนี้ว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศ นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการ รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดแบบนี้ผ่านซูมแบบนี้ เสิร์ฟถึงที่เลยสำหรับคนที่ติดตามชมอยู่ทางเพจ Indy Everything นะคะ ฝากแชร์ข่าวพยากรณ์อากาศด้วย และตอนนี้ใครที่พลาดไม่ได้ชมไลฟ์นะคะ เรานี้เราเพิ่มช่องทางในการติดตามชมนะคะ ข่าวพยากรณ์อากาศอีกหนึ่งช่องทางคือทาง Channel หรือทางช่อง YouTube ของ Indy Everything ดิฉันก็จะนำไปนะคะ เผยแพร่ทางอีกหนึ่งช่องทาง เผื่อว่าสะดวกชมผ่าน YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ คุณพัชรีคะ
ใช่ค่ะ ก็มีช่องทางที่หลากหลายนะคะ ทั้งฝั่งวิทยุนะคะ YouTube Facebook นะคะ
ค่ะ
ก็ให้เราเข้าไปติดตามพยากรณ์อากาศได้ทุกวันนะคะ เอ่อ มีทิ้งท้ายนิดนึงนะคะ ก็ช่วงนี้ลักษณะของคลื่นลมนะคะ
ค่ะ
ยังเป็นลักษณะมรสุมที่ยังค่อนข้างแรงอยู่ ดังนั้นฝากถึงพี่น้องประชาชนนะคะ ชาวเรือชาวประมง แล้วก็พี่น้องที่อาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่งด้วยนะคะ ก็ยังคงต้องระมัดระวังเรื่องคลื่นซัดฝั่ง แล้วก็ส่วนพี่น้องชาวเรือที่ออกเรือให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เพราะช่วงนี้ยังสามารถหลีกเลี่ยงกลุ่มฝนเล็กๆได้อยู่นะคะค่ะ
ค่ะ คุณเลโวสวัสดีค่ะ คุณวิไลพรสวัสดีค่ะ มาทันเวลาพอดีเลยนะคะ แล้วก็เราจะกลับมาเจอกันใหม่นะคะสำหรับในครั้งต่อไป แต่ว่าคุณพัชรีนั้นก็ต้องขออนุญาตทิ้งท้ายลาคนที่เป็นแฟนคลับของคุณพัชรีซะหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ อ่า ปีใหม่นี้นะคะ ก็อาจ อาจจะเจอกันอีกที อย่างที่บอกก็คือเจอกันอีกทีเมษานะคะ ก็ไปเก็บตัวเลี้ยงลูกแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ก็อยากให้ติดตามข้อมูลข่าวสารพยากรณ์อากาศนะคะ กันทุกวันไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ปกติหรือเหตุการณ์พิเศษเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลที่ อ่า เป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะ อย่างน้อยๆเราก็ไม่เปียกฝนนะคะ หรือว่าวางแผนนะคะ
อือฮึ
หรือว่าวางแผนในการออกกำลังกายได้ด้วยนะคะค่ะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ไอ้นี้เรื่องสำคัญเลยนะคะ ถ้าไม่ออกกำลังกายนี้ดิฉันคงไม่มีซุ้มเสียงนะคะ มาคุยกับคนฟังแบบนี้ แล้วก็คุยกับคุณพัชรี ยังไงนะคะ ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ค่ะ คุณพัชรีคะ ขอให้ไปเป็นคุณแม่นะคะ เลี้ยงน้องเบบีคนที่สอง อย่างมีความสุขตลอดระยะเวลา สาม เดือน และยังไงแอบชวับชวับมาให้กำลังใจกันได้นะคะ คุณพัชรี
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ เดี๋ยวจะติดตามฟังค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
คุณปราณีสวัสดีค่ะ ที่เพิ่งเข้ามาชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้มีข้อมูลอะไรอยากสอบถามคุณพัชรีไหม ส่งข้อมูลเข้ามาสอบถามได้นะคะ เราออกอากาศสดไปพร้อมกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่ ต่างจังหวัดก็ฟังได้นะคะ หยิบมือถือขึ้นมาณบัดนาวแล้วก็ค้นหาคำว่า indie นะคะ dot on air dot one จะได้ฟังเสียงสุภาวดีกันยาวๆ ตั้งแต่ เก้าโมงไปจนถึงเที่ยง ปล.ฝากกดติดตามเพจ Indy Everything ด้วยค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปร่วมสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ ยี่สิบหก ปีลูกทุ่งอินดี้
ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่
สนใจลงโฆษณาในรายการลูกทุ่งอินดี้ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่